สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมความรู้และรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหาร สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของรัสเซียและถูกใช้มาอย่างยาวนานทั่วโลก นั่นก็คือ MiG ยี่สิบเก้า หรือมิคอยัน MiG ยี่สิบเก้า ที่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการอัปเกรดใหม่เพื่อยกระดับสมรรถนะและเทคโนโลยีให้สามารถรับมือกับสถานการณ์การรบในยุคปัจจุบันได้อย่างเต็มรูปแบบ ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องบินรบและเทคโนโลยีการบินขั้นสูง ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ MiG ยี่สิบเก้า เป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงแบบ สอง เครื่องยนต์ที่ออกแบบโดยบริษัทมิคอยันในช่วงสงครามเย็นและเป็นกำลังหลักในกองทัพอากาศของรัสเซีย รวมถึงประเทศพันธมิตรหลายประเทศทั่วโลก ความโดดเด่นของมันคือความสามารถในการทำสงครามในทุกสภาพอากาศ การรบระยะประชิด dogfight ที่ยอดเยี่ยมและการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวระดับสูง ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ MiG ยี่สิบเก้า ได้รับการอัปเกรดอย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นด้านอาวุธ ระบบควบคุมการบินเซ็นเซอร์เรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องเพื่อให้สามารถต่อกรกับเครื่องบินรุ่นที่ สี่จุดห้า หรือ ห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้สิ่งที่ใหม่สำหรับ MiG ยี่สิบเก้า คือการติดตั้งระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงระบบแจ้งเตือนภัยจากขีปนาวุธและระบบป้องกันตนเองแบบใหม่ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบอาวุธให้สามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลและระยะประชิดได้หลายรูปแบบ รวมถึงการติดตั้งระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบ LINK สิบหก ที่ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า สามารถประสานงานกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ และระบบบัญชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาของ MiG ยี่สิบเก้า ที่ผ่านการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระดับการปรับปรุง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อเครื่องซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถที่ได้รับ ด้านเครื่องยนต์ MiG ยี่สิบเก้า ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแบบคลีมูฟ อาร์ ดี สามสิบสาม แบบ สอง เครื่องยนต์ ซึ่งให้แรงขับรวมถึงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ปอนด์ต่อเครื่อง และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค สองจุดสองห้า หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงการออกแบบช่องอากาศเข้าของเครื่องช่วยให้สามารถบินในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นหรือเศษวัสดุได้ดี อีกทั้งยังสามารถบินขึ้นลงบนรันเวย์สั้นได้ ทำให้เหมาะกับการใช้งานในสนามรบที่ไม่สมบูรณ์ การส่งกำลังของเครื่องมีความตอบสนองไวและให้การเคลื่อนไหวที่ว่องไวสูง ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า ได้รับความนิยมในการรบทางอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่จำกัดหรือการโจมตีแบบประชิดตัว ในแง่ขององค์การใช้น้ำมัน MiG ยี่สิบเก้า มีอัตราการใช้น้ำมันค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ โดยมีอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรต่อภารกิจขึ้นอยู่กับระยะทางและภารกิจที่ทำ อย่างไรก็ตามเมื่อได้รับการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า ระบบการจัดการพลังงาน และเครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นโดยประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการบินระยะไกล ซึ่งช่วยลดภาระเรื่องการเติมน้ำมันกลางอากาศ และเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการ ในส่วนของภายในห้องนักบิน MiG ยี่สิบเก้า รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น มีการใช้หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล Glass Cockpit ที่ช่วยให้ข้อมูลที่จำเป็นแสดงผลอย่างชัดเจนและรวดเร็ว อีกทั้งยังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักบินด้วยที่นั่งแบบกันแรง G สูง G-Suit Support และระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่เน้นการรบ แต่ก็มีพื้นที่ภายในเพียงพอสำหรับอุปกรณ์สื่อสารและระบบนำทางครบถ้วน ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อใน MiG ยี่สิบเก้า นั้นไม่เหมือนกับในรถยนต์ทั่วไป แต่ก็มีการติดตั้งระบบเชื่อมโยงข้อมูลยุคใหม่ เช่น Data Link และ จี พี เอส นำทางแบบแม่นยำสูงที่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมและศูนย์บัญชาการทางทหารได้โดยตรง ทำให้การรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์เป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับระบบควบคุมอาวุธจากระยะไกลผ่านระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้านความปลอดภัย MiG ยี่สิบเก้า ได้รับการติดตั้งระบบช่วยเหลือนักบินขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ ระบบควบคุมการลงจอดในสภาพแสงน้อย และระบบตรวจจับภัยคุกคามจากเรดาร์หรือขีปนาวุธ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบ อี ซี เอ็ม Electronic Countermeasure เพื่อรบกวนสัญญาณข้าศึกและมีระบบยิง flare หรือ chaff สำหรับหลอกล่อขีปนาวุธนำวิถี ซึ่งถือเป็นมาตรฐานในเครื่องบินขับไล่ยุคปัจจุบัน สุดท้ายนี้ หากคุณกำลังมองหาเครื่องบิน ขับไล่ที่ผสมผสานระหว่างความคล่องตัว เทคโนโลยีที่ทันสมัย และราคาที่คุ้มค่า MiG ยี่สิบเก้า เวอร์ชันอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ด้วยประวัติศาสตร์ อันยาวนานของความเชื่อถือ ความสามารถในการรบที่พิสูจน์แล้วในสนามจริง และการปรับปรุงที่เน้นอนาคต MiG ยี่สิบเก้า จึงยังคงเป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับหลายประเทศทั่วโลก สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางการทหาร และอากาศยาน ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Bike Buzzing ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ